สวัสดีครับ พบกับร้าน BBpowershop นะครับ วันนี้ทางร้าน BBpowershop ได้นำกล่อง Android รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้นะครับ มารีวิวนะครับผม นั่นก็คือรุ่น X เก้าสิบหก Max Plus Ultra นะครับผม รุ่นนี้เองนะครับผม มาด้วย แรม สี่ กิกนะครับ รอม หกสิบสี่ กิกนะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับ จริงๆแล้วเป็นตัวอัปเกรดจากรุ่น X เก้าสิบหก Max Plus รุ่นเดิมนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับเขาพัฒนาระบบ ซี พี ยู นะครับ เป็น ซี พี ยู Amlogic เอส เก้าศูนย์ห้า เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ รุ่น Quad Core เอ อาร์ เอ็ม Cortex เอ ห้าสิบห้า นะครับผม สามารถรองรับสื่อได้ระดับ Ultra เอช ดี แปดK ภาพออกมาคมชัดสมจริงนะฮะ เล่นได้ไหลลื่นไม่กระตุกนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ยังมีช่องต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหยิบให้ดูนะครับผม อันนี้เราจะมาดูช่องต่างๆในนี้นะครับผมของ X เก้าสิบหก Max Plus Ultra นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นช่องจ่ายไฟนะครับ ถัดมา Optical อันนี้จะเป็นช่องต่อพวกลำโพงหูฟังต่างๆนะฮะ เอช ดี อันนี้เป็นช่องต่อสัญญาณภาพ เอช ดี เอ็ม ไอ นั่นเอง Ethernet เป็นช่องต่อสายแลนนะฮะ รุ่นนี้สามารถรองรับอินเทอร์เน็ตผ่านสายแลนได้ถึง หนึ่งพัน เมกเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เอ วี สำหรับบ้านใครนะครับ ที่ยังเป็นทีวีต่อ เอ วี สายแดงสายเหลืองอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ต่อได้เลยนะครับผม แล้วก็ถัดมานะฮะ ตรงนี้จะเป็น ยู เอส บี นะครับ จะมาให้ถึง สอง ช่อง เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หนึ่ง ช่อง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หนึ่ง ช่อง แล้วก็เป็น Memory Card นะฮะ มีมาให้ทั้งหมด หนึ่ง ช่องด้วยกันนะครับ ถ้าคุณลูกค้านะครับ อยากจะเพิ่มความจำต่างๆนะก็สามารถซื้อ Memory Card มาใส่เพิ่มได้เลยนะครับ หรือจะต่อ external hard disk ผ่าน ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ก็ได้นะครับผม หลังจากเราไปดูช่องเสียบต่างๆแล้วนะครับผม นอกจากนี้นะครับ ฟังก์ชันต่างๆของตัว X เก้าสิบหก Max Plus Ultra ก็ค่อนข้างรองรับภาพต่างๆได้เกือบทุกไฟล์ภาพเลยนะครับ ทั้งในส่วนของวิดีโอ ไฟล์ภาพ ไฟล์เพลงต่างๆ รองรับ Wi-Fi ได้ทั้งแบบ สองจี และ ห้าจี และสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่เป็นระบบบลูทูธผ่านตัวบลูทูธเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานเบื้องต้นกันดีกว่านะครับ ครับผมหลังจากทราบสเปคเบื้องต้นของ X เก้าสิบหก Max Plus Ultra รุ่นนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูฟังก์ชันการใช้งานเบื้องต้นที่ตัวนี้สามารถทำงานได้นะครับผมก็หลักๆเลยนะฮะแอปพลิเคชันอันนี้จะเป็นหน้าตา interface ของ X เก้าสิบหก Max Plus Ultra รุ่นนี้นะครับ แอปพลิเคชันหลักๆก็จะติดตั้งไว้ให้ตรงนี้นะครับ สามารถเลื่อนดูหรือว่ากดบวกเพิ่มแอปพลิเคชันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะครับ ก็สามารถกดไปก็จะเป็นแอปพลิเคชันรวมนะครับ โอเค สำหรับใครที่อยากจะสะท้อนภาพจากมือถือเข้าสู่จอทีวีก็สามารถใช้แอปตัวนี้ได้ครับ Air Screen นะครับ สามารถสะท้อนภาพเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันนิดนึงนะครับ
กันนะครับ โอ้โห เคอรี่ สามสิบสี่ แต้ม for nothing เลยครับ ไม่มีผลครับ โอ้โห มาเจอทีเด็ดของบอสตันใน
ภาพชัดนะครับ
Some of us should be fools.
ลา ไปขึ้นรถแท็กซี่เถอะ ทำท่ารถกูแล้วคนอยู่กันเลยเลยอะ
ลากับวิ่งพวกแม่งไม่ทำหรอก
ภาพคมชัดระดับ เอช ดี โฟร์ เค เลยนะครับ
พูดอะไรเนี่ยขวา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 
ครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมกับรีวิวกล่อง Android X เก้าสิบหก Max Plus Ultra นะครับผมหลังจากได้ทดลองใช้งานจริงแล้วตัวนี้ก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันนะครับ เป็นรุ่นอัปเกรดของ X เก้าสิบหก Max Plus ได้ดีเลยทีเดียวครับ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ทั้งแบบไร้สายและสายแลนนะครับ Wi-Fi ก็ได้ทั้งแบบ สองจี และ ห้าจี ส่วนอินเทอร์เน็ตแบบสายแลนก็รองรับได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน เมกเลยนะครับ ระบบ ยู ไอ Interface ต่างๆ ก็ทำมาค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะครับ นี่ตัวนี้ พวก ยู ไอ Interface ก็ใช้งานง่ายครับ อยากจะเพิ่มแอป หรือว่าการตั้งค่าแอปอะไรต่างๆ ก็ใช้งานง่าย หาง่าย สำหรับรีวิวครั้งนี้ทางทีมงานก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจกล่อง Android X เก้าสิบหก Max Plus Ultra รุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยครับผมที่ line at at bbpowershop หรือเข้าไปดูหน้าเว็บไซต์ดูสินค้าเพิ่มเติมได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี บี พาวเวอร์ช็อป ดอท คอม นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ